ตอนนั้นเราเริ่มยังไง
มัน ไม่มีทางออกอะคนที่มี big influence จริง ๆ ในชีวิตเราอะคือพ่อเราของการประกอบธุรกิจทุกอย่างในชีวิตของการใช้ชีวิต
ก็คือได้ ปกติเวลาคนทำธุรกิจอะเขาจะชอบแบบฉันเคยทำอันนี้มี network คนนี้
ไม่
อันนี้ถือว่ากล้ามากนะ
เสพสื่อต่างชาติเยอะ เออคือ
ดูมีความรู้
เราเป็นคนแบบ คือเราเป็นเด็กอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าเป็นลูกคุณหนูอ่ะ
อาอ๋อ
ก็คือแบบเสพสื่อต่างชาติเยอะ ไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับไทยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเวลาดูข่าวหรืออะไรเงี้ย
อื มๆๆ
คือบ้านเป็นคนดูข่าวมันก็ติดมา
อื
ก็ดูข่าวต่างชาติ
มๆ
ข่าวธุรกิจ ข่าวนู่นข่าวนี้ข่าวนั้น เราดูต่างชาติหมด
อ๋อแปลว่าเป็นคนที่แบบเรามีข้อมูลอยู่แล้วแหละในลักษณะของ global perspective แต่มันไม่ง่ายนะตอนนั้นเราเริ่มยังไง
มัน ไม่มีทางออกอะคือมันไม่มี choice คนที่มี big influence จริง ๆ ในชีวิตเราอะคือพ่อเรา อันนั้นอะคือกุนซือหลักเลยของการประกอบธุรกิจทุกอย่างในชีวิตของการใช้ชีวิตเราก็ถามเขาว่าป๊าคิดยังไงกับธุรกิจนี้
ก็คือได้ อืม
เขาบอกเฮ้ยดีทำเลย
อืมคือเราก็เหมือนเขาเป็น consult
ถูกต้อง next day ทำเลย เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบไม่ได้วางแผนอะไม่ได้เป็นคนวางแผนแบบ1
เออ
2 3 4ฉันต้องมีอันนั้น ฉันต้องมีอันนี้
เออๆๆ
ฉันต้องมีอันนู้นไม่วาง คือถ้าสมมุติว่าแบบ family agree ไปในทางเดียวกัน โอเค you go for it I'll go for it.